อ๋ออันนี้สวยต้องแชะรูป <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะไปวัดกันวัดกันวัดกันปะล่ะ ค่ะวันนี้นุ่นกับพี่ออสนะคะ จะพาทุกคนไปวัดกันนะคะ จะพาไปไหว้พระประธานองค์ใหญ่ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนในกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะไปตามมา เดี๋ยวจะไป นั่งรถเมล์กันนะคะ เพราะว่าไม่รีบไปเรื่อยๆ
Okay.
ตอนแรกกะว่าจะขึ้นรถเมล์มาแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะมาแบบบรึ้นบรึ้นค่อยๆมาแล้วเสร็จแล้วรถที่ขึ้นก็คือแบบสาย8ก็เลยมาแบบเงี้ยนๆ <laughs> แล้วถึงเร็วมากอะตอนนี้ยังเช้าอยู่เลย <laughs> ก็เลยเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วอะใกล้กับสะพานพุทธอะ มันต้องเอาแล้วป่ะ สักหน่อยหนึ่งนะไปแชะรูปก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะมาถ่ายรูปไงแล้วมาผิดช่วงไงมีแต่ผุผุผุ <laughs> ไม่มีมุมถ่ายรูปเลย
คลิปนี้เราเริ่มต้นการเดินทางจากบริเวณสะพานพุทธเพื่อเดินต่อไปยังทางเลียบริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทางกรุงเทพมหานครได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยขึ้นสักแค่ไหนนะ
เนี่ยเดินมาถึง ตรงนี้แล้วอะ รู้ยังว่านุ่นกับพี่ออสจะไปไหนกัน <laughs> เนี่ย เราจะไปไหว้พระกันที่วัดกัลยาณมิตรครับ เดี๋ยวดูทางดิ เขาทำทางแล้วอะ กว้างเลย เดินเพลินเลยปั่นจักรยานก็ได้
ทางเดินเลียบริมแม่น้ำเจ้าพระยาเส้นนี้มีจุดเริ่มต้นที่บริเวณใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้า และไปสิ้นสุดที่วัดกัลยาณมิตร โดยผ่านสถานที่สำคัญหลายจุดเช่น วัดประยุรวงศาวาส ชุมชนกุฎีจีน วัดซานตาครูส ศาลเจ้าเกณฑ์อันเกง ไปจนถึงวัดกัลยาณมิตรกันเลยทีเดียวครับ
โอ้ยนี่เขาทำอันนี้สวยอะ เนี่ยป้ายเนี้ยถ่ายรูปได้ไหม มันคือสถานที่ ที่เราจะต้องผ่านแถวๆนี้ใช่ไหมอันนี้คือโบสถ์ใช่ไหมโบสถ์ซานตาครูซใช่ไหม อันนี้คือกดีจีน เขาเขียนว่ากดีจีนอะ อ๋ออันนี้สวยต้องแชะรูป <laughs> น่ารัก โน่นข้างหลังเจดีย์ขาวๆนั่นเป็นวัดประยูรนะคะเดินไปได้ตรงนี้ มุมนี้สวยถ้าเกิดว่ามาตอนเย็นๆก็คือแบบ บรรยากาศดีมากเลยนะแต่ว่าตรงเนี้ย เขาห้ามตกปลานะเนี่ยมีป้ายบอก no fishing no smoking ห้ามสูบบุหรี่ด้วย สะพานพุทธยอดฟ้าสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เมื่อพ.ศ. 2472 เนื่องในโอกาสสถาปนากรุงเทพมหานครครบ 150 ปี โครงสร้างสะพานวัสดุทำจากเหล็กเปิดปิดได้เพื่อให้เรือขนสินค้าขนาดใหญ่สามารถสัญจรผ่านได้โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 7.30 เมตรกว้างรวม 10 เมตรก่อสร้างโดยบริษัทดรอแมนลองประเทศอังกฤษและมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2475 เท่อะ นี่แล้วเราก็เดินผ่านโรงเรียนซานตาครูซด้วยแล้วเดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์ซานตาครูซ
Okay.
จะบอกว่าเขาทำแบบนี้เท่ดีเวลาเราเดินไปแต่ละจุดมันก็จะมีแบบป้ายอธิบายอะไรอย่างเงี้ยอย่างตรงนี้ก็เป็นป้ายชุมชนกุฎีจีนอันนี้ก็เป็นแผนที่ เท่ดี
วัดซานตาครูสหรือวัดกุฎีจีน เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ซึ่งที่นี่เป็นศาสนสถานเก่าแก่ที่มีความสำคัญและอยู่คู่กับชุมชนกุฎีจีนมาอย่างยาวนาน โดยที่นี่ถูกสร้างขึ้นโดยนักบวชชาวโปรตุเกสในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเริ่มจากการเป็นอาคารไม้ก่อนที่จะมีการสร้างใหม่ถึง 3 ครั้ง จนกลายเป็นวิหารที่สวยงามอย่างในปัจจุบันครับ
เฮ้ยพี่ข้างหลังบ้านเก่าสวยมากเลยอะเท่
และนี่คือบ้านวินเซอร์ บ้านไม้เก่าลวดลายขนมปังขิง อีกหนึ่งโบราณสถานที่ไม่ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมามักจะหยุดดูและถ่ายรูปไปกันครับ คลิปนี้เราตั้งใจมาเก็บบรรยากาศทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาและวัดกัลยาณมิตร จึงไม่ได้เก็บบรรยากาศในสถานที่อื่นๆสักเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาสค่อยมาเก็บที่ชุมชนกุฎีจีนแบบละเอียดกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะไปวัดกันวัดกันวัดกันปะล่ะ จากสะพานพุทธเดินมาไม่ไกลเลยอะ <laughs> เดินเพลินด้วยเพราะว่าเขาทำทางใหม่แล้ว ทางอะเขาจะมี ผ่านจุดสำคัญอะไรเงี้ยเขาจะมีป้ายบอกก็อ่านเพลินเลย
ศาลเจ้าเกียนอันเกงเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมเก่าแก่ของชาวจีนฮกเกี้ยน ซึ่งถ้ามาถึงที่นี่แล้วก็แปลว่าวัดกัลยาณมิตรอยู่อีกไม่ไกลแล้วครับ
ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ไหนอะ เอานู่นอันนู้น อ่อน
วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรมหาวิหาร ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ภายในหมู่บ้านกุฎีจีน โดยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ฝั่งใต้ ภายในวัดประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชื่อพระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อโตซัมปอกง โดยรัชกาลที่ 3 มีพระประสงค์ให้พระโตหรือพระองค์ใหญ่อยู่นอกกำแพงเมือง เหมือนในสมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเช่นวัดพนัญเชิงครับ ในวันที่เราไปวิหารหลวงพ่อโตยังมีการบูรณะกันอยู่นะครับทำให้เราไม่ได้เห็นความงามด้านนอกพระวิหารกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านนอกเสร็จ เราจะพาทุกคนเข้าไปชมความงามด้านในพระวิหารกันครับ พระพุทธไตรรัตนนายก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 5 วา 3 ศอกคืบ สูง 7 วา 2 ศอกคืบ 10 นิ้ว ซึ่งมีขนาดใหญ่และสง่างามมากๆครับ
สักหน่อย เลข6เอาสักหน่อยไหนๆก็มาแล้วเอาสักหน่อย โอเคดีสบายใจ
ที่บริเวณใกล้ๆพระวิหารของหลวงพ่อโตเป็นที่ตั้งของหอระฆังใบใหญ่ ซึ่งระฆังใบนี้เป็นระฆังใบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หล่อโดยนายฟูจิวาระช่างชาวญี่ปุ่น เมื่อพ.ศ. 2474 โดยระฆังมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 192 เซนติเมตร และหนักถึง 13 ตันกันเลยทีเดียวครับ ด้านข้างวิหารหลวงพ่อโตทั้งสองฝั่งเป็นที่ตั้งของวิหารการประเรียนหลวงและพระอุโบสถ ซึ่งวันที่เราไปพระอุโบสถปิด เราจึงไม่ได้เข้าไปกราบพระปางป่าเลไลซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถกันนะครับ เรามาต่อกันที่วิหารการประเรียนหลวง ซึ่งที่นี่มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากๆเลยทีเดียวครับ เราเดินมาที่ด้านหลังวิหารการประเรียนหลวง ก็ได้พบกับพระปรางนาคปกที่งดงามองค์นี้ครับ
โอเคไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับกันทางเดิมนะคะ วันนี้เรามาไหว้พระวันธรรมดาไง ก็เลยเดี๋ยวต้องรีบกลับไปรับลูกก่อน <laughs> ที่โรงเรียน ค่ะวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ